สวัสดีค่ะ วันนี้โมเน่มาแบ่งปันวิธีเย็บชุดเดรสสวยๆแบบนี้กันนะคะ อันดับแรกเรามาสร้าง pattern กันก่อนนะคะ pattern ก็กระดาษแผ่นใหญ่ๆวัดจาก วัดจากริมกระดาษ นะคะ วัดจากริมกระดาษลงมา สี่นิ้ว จากริมนี่มาถึงนี่สี่นิ้ว นี่เป็นคอนะคะ ทีนี้เราก็วัดจากคอลงมา สิบสี่นิ้ว อันนี้ก็เป็นเส้นเอวนะคะ คอกับเอวแบ่งครึ่งก็เจ็ดนิ้ว อันนี้นะคะเจ็ดนิ้ว แบ่งครึ่งเป็นเส้นอก คอกับอกแบ่งครึ่งก็เป็นเส้นบ่า นะคะ บ่าอันนี้ก็ครึ่งของเจ็ดนิ้วก็คือ สามจุดห้า เนาะ ก็คือคอ มาเอว สิบสี่ นิ้ว พอคอมาเอว สิบสี่ นิ้วแบ่งครึ่ง ก็เป็นเจ็ดนิ้วตัวนี้นะคะ เจ็ดนิ้ว คอก็จะได้เส้นอก คอกับอกแบ่งครึ่ง ก็จะเป็น สามจุดห้า เจ็ดนิ้วแบ่งครึ่งก็เป็น สามจุดห้า ไซส์ลูกค้า เดี๋ยวดูไซส์ลูกค้าก่อน ไซส์ลูกค้าอก สี่สิบ เอว สามสิบแปด สะโพก สี่สิบหก อก สี่สิบ แล้วก็ อก สี่สิบ คูณ คูณสี่เนาะ สิบ คูณสี่ก็เป็น สี่สิบ พอดี งั้นก็เอา สิบ นิ้วครึ่งนะคะ อก สิบ นิ้วครึ่ง สิบเอ็ด นิ้วไปเลยก็ได้ค่ะ เผื่อเย็บ สิบเอ็ด นิ้ว อันนี้เป็นเส้นเอว เอว สามสิบแปด ก็ สัก สิบ นิ้ว วาดออกมานะคะ สิบ นิ้ว จากเส้นเอวลงมาเป็นเส้นสะโพก เส้นเอวลงมาเป็นเส้นสะโพก แปด นิ้วนะคะ จากเส้นเอวนี่เส้นเอวลงมาเป็นสะโพกล่าง แปด นิ้วนะคะ แปด นิ้ว สะโพกลูกค้า สี่สิบหก ก็ตีไป วาดออกไป สิบสอง นิ้วนะคะ สิบสอง นิ้ว ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ฟืดแล้วก็โค้งให้ slope สวยๆ นะคะให้ balance กัน ทีนี้เราได้ เราก็ได้เส้นบ่า เส้นคอ ทีนี้เรามาดูเส้นคอ เส้นคอตัวนี้นะคะ ลากออกมา หกจุดห้า เซน คอตั้ง เจ็ด เซน คอตั้ง เจ็ด เซน แบ่งครึ่ง สามจุดห้า เนาะ สามจุดห้า แล้วก็ลากไอ้ตรงแบ่งครึ่งนี้ยาวออกมาก่อนนะคะ ส่วนตะเข็บไหล่เรา ตีไว้ที่ ห้านิ้วก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆลากแขนออกมาอีกทีนึง ห้านิ้วอันนี้ตะเข็บไหล่เนาะ อันนี้ ตะเข็บไหล่นี้ลากออกมาตรงๆไว้ก่อนเพราะว่าแขนเสื้อตัวนี้จะยาว จากสะโพกล่างลงมาสุดนี่ก็คือชายกระโปรงความยาวชายกระโปรงแล้วแต่เราต้องการเลยนะคะ ชายกระโปรงแล้วก็เผื่อสาบเผื่อเย็บอะไรด้วยนะคะ อันนี้ เราก็โค้งคอไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาปาดคอทีหลัง โค้งคอ ที่ลูกค้าบอกว่า ต้องการความยาวแขนยี่สิบสองนิ้ว แล้วก็วัดจากตะเข็บตะเข็บไหล่ห้านิ้วเนี่ยนะคะไป ยี่สิบสอง เอ่อตะเข็บไหล่ไปยี่สิบสองนิ้ว วัดไปเลยนะคะยาวไปเลยยี่สิบสองนิ้วให้มันเฉลียงเฉลียง slope slope หน่อยนะคะ นี่นะคะชื่อวัดจากตะเข็บไหล่นะคะแต่ว่าเรามาปรับเส้นตัวนี้ให้มันเฉลียง slope slope หน่อยนึง แล้วเราก็ลบไอ้เส้นที่มันหักตัวนี้ออก เราจะเอาเส้นนี้แทน ทีนี้ส่วนตัวแขนเราลากมายี่สิบสองนิ้วละแล้วก็ลากตรงลงมาเท่ากับชายกระโปรงตรงนี้เลย นี้นะคะ อันนี้เป็นชิ้นหน้าเนาะ ชิ้นหน้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเอาสีอื่นมา อันนี้ชิ้นหน้า ที่เราจะตัดก็จะเป็นแบบนี้ นี่ชื่อ นี้นี้ นี่นะคะ เหมือนเป็นสี่เหลี่ยมเลยค่ะ ทีนี้เราจะทำคอคอปาด คอปาดเราก็ก็คือให้คอกว้าง กว้างไปทางบ่าหน่อยนึงนะคะ วัดจากริมคอตัวนี้ออกมาสามนิ้วเนาะ คือปาดอย่างเงี้ยนะคะ วัดออกมาสามนิ้วแล้วก็โค้งให้รับกัน ตัวนี้เราก็ไม่เอาละตัดออก อันนี้ก็คือสันทบผ้านะคะ ทีนี้เวลาเราจะเย็บนะคะเราก็จะเย็บตรงนี้ เริ่มเย็บตึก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  ตรงที่จุดไว้ แล้วเราก็จะเย็บตัวนี้ วัดจากคอที่เราจะ ตรงคอริมคอเนี่ยนะคะ วัดออกมา เก้าจุดห้า นิ้วนะคะ ถึงตรงนี้ เย็บถึงตรงนี้ก็พอ จุดไข่ปลาไว้ ตรงนี้เราจะเว้นไว้นะคะ เอาไว้เป็นชายเสื้อผิวๆสวยๆ ทีนี้เรามาตัด อันนี้เป็นสันทบเนาะ เวลาเราตัดผ้า สันทบก็คือ พับแบบนี้นะคะ พับสันทบ แล้วเราก็ตัด อันนี้ชิ้นหน้าเนาะ ชิ้นหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้มาดูชิ้นหลัง ชิ้นหลังก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากชิ้นหน้านะคะ แต่ว่าเราจะทำการ ติดซิปซ่อน เพราะว่าเราจะทำ เพราะว่าเรา มันจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งเวลาสวมใส่จะได้สบายสบาย แล้วก็วาด ตาม ขึ้นมาตามชิ้นหน้าเลย แต่ตรงคอเนี่ยเราไม่คว้านลึกเหมือนชิ้นหน้านะคะ ตรงคอเนี่ย เราก็คว้านตื้นๆหน่อยนึง ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็สูงขึ้นมาประมาณสองนิ้ว สูงจากคอชิ้นหน้านะคะ นี่อย่างนี้นะคะ สองนิ้ว จากนั้นเราก็วาดทุกอย่างเท่ากับ ชิ้นหน้าหมดเลย อันนี้ก็เป็น สันทบ ทีนี้สันทบเราจะติดซิปเนาะ เราก็เผื่อซิปออกมาประมาณหนึ่งนิ้ว นี่นะคะ เอาไว้ใส่ซิปซ่อน เผื่อออกนะคะ ตัวนี้เราก็ เย็บติดกับชิ้นหลัง นี่เป็นซิปซ่อนเนาะ นี่เราทำเผื่อสามซิปซ่อน แล้วเราก็ตัดออกมา ตัดแพทเทิร์นผ้าออกมาตามนี้เลยจ้า เดี๋ยวเราไปเย็บกันจ้า นี่เราก็ตัดผ้าตามแพทเทิร์นแล้วนะคะ ทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลัง อันนี้จะเป็นชิ้นหน้าเนาะ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น ชิ้นหลัง ชิ้นหลังที่ว่าเราบอกให้เผื่อสามซิปไปด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอหน้า อันนี้ก็จะเป็นตัวชิ้นหลังคอหลัง ชิ้นหลังนี่เรา ตัดออกเลยนะคะ แต่ชิ้นหน้าเราไม่ต้องไปตัดนะคะ ชิ้นหน้ามันจะเป็นสันทบ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องตัด ตัดแยกแต่ชิ้นหลังตรงสันทบนี้นะคะ เฉพาะชิ้นหลัง ชิ้นหน้าไม่ต้องตัดนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีเย็บกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำสาบคอเสื้อกันนะคะ ใช้ผ้ารองแบบนี้เลยจ้า สาบคอเสื้อทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังแบบเดียวกันเลยนะจ๊ะ วัดกว้างตะเข็บไหล่ออกมาประมาณสองนิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็โค้ง จากนั้นเราก็นำไปโค้งริมให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัดออกมาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่สาบคอเสื้อกันนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้าเนาะ อันนี้เป็นด้านหลัง เราก็จะเย็บ รอบเลย นี่เราก็คลิปไปตรงโค้งๆหน่อยนะคะ โค้งๆตรงริมคอ แล้วก็ เย็บกันเหลื่อม สาบ ทำแบบนี้ทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังเลยนะคะ เย็บสาบคอ แต่ชิ้นหลังเราไม่ต้องตีกันเหลื่อมนะ เพราะว่าเราจะติดซิป ซิปซ่อนเนาะ ถ้าเรากันเหลื่อมไปอ่ะมันจะติดซิปซ่อนยาก เราแค่เย็บธรรมดา เย็บไอ้ถึงตรงนี้ธรรมดาไม่ต้องเย็บคิ้วทับแบบนี้นะคะ อันนี้ชิ้นหน้า เราก็ไปรีด เดี๋ยวเราก็ไปสอยสอยสาบ นี่ค่ะ เสร็จละชิ้นหน้านะคะคอเสื้อ เราก็ไปรีดรีดเสร็จแล้วเราก็สอยตรงตะเข็บ ชาย อันนี้ก็ไปใส่สาบชิ้นหลัง จะใส่ขอตัวใส่สาบชิ้นหลังก่อนนะคะ ทีนี้เราก็กลับผ้าเป็นด้านถูกออกมานะคะ อันนี้เราก็เย็บ สาบคอหน้าสาบคอหลังเรียบร้อย เย็บตะเข็บบ่ายาวเรียบร้อยให้ติดกันทั้งสองฝั่งนะคะชิ้นหน้าชิ้นหลัง ทีนี้เราก็เย็บตามที่เราวาดทรวดทรงไว้เอาเข็มหมุดกัดไว้นะคะ กัดไว้เป็นแนวไว้นะคะ ส่วนชายเนี่ยคือเราจะแยกแยกพับนะคะก็คือพับก่อนพับชายให้เรียบร้อยก่อนทั้งสองชิ้น ด้านข้างก็เหมือนกันนะคะแยกพับ พับชายทั้งสองชิ้นพับอย่างเงี้ยค่ะ คนละชิ้นกันอันนี้ก็พับ แล้วก็เย็บยาวอันนี้ก็เหมือนกันค่ะแยกแยกพับนะคะ เย็บชายแยกพับจะสอยก็ได้หรือว่าจะเอาจับ แต่ว่าต้องใช้ได้สีเดียวกับ ผ้านะคะจะได้ดูเรียบร้อย พับชายเย็บแยกชิ้นนะคะชิ้นหน้าชิ้นหลังแยกกัน เดี๋ยวไปดูตัวสำเร็จเลยจ้า แล้วนะคะ เสื้อ เป็นคอปาดนะคะคอปาดแบบนี้ นี่เราก็ใส่สาบใส่อะไรเรียบร้อย นี่อันนี้แขนนะคะแขนจะเป็นประมาณนี้ จะเป็นชุดเดรสนะคะเดรส เดรสติดซิปซ่อนด้านหลัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โมเน่ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆแบ่งปันไอเดียใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ